สวัสดีเพื่อนๆใน Lazada Affiliate ตอนที่ สี่ นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆนะครับไป Copy ลิงก์สินค้าในหน้าหลักของ Lazada เพื่อมาแปลงเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้นะครับผมเราสามารถ Copy ได้นะ ในหน้าจอหลักแล้ว Copy ลิงก์สินค้ามานะครับ แล้วไปใส่แปลงสินค้านะครับ แปลงลิงก์สินค้าเนี่ยใน Lazada Affiliate เพื่อขายนะครับแชร์ได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนั่นเองครับผมเราสามารถแปลงลิงก์ได้นะ ไม่ว่าลิงก์นะครับในสินค้าเนี่ยใน Lazada Affiliate ไม่มีเนี่ยใน Lazada Affiliate ไม่มีให้เลือก เราสามารถมาก๊อปลิงก์สินค้าในหน้าหลักเนี่ยที่ไม่มีเข้าในส่วนของ Affiliate นะ เอามาแปลงเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้นั่นเองอีกหนึ่งทางเลือกครับ พอได้แปลงเรียบร้อยนะครับ ได้ลิงก์เนี่ยเราสามารถเอาไปโพสต์ เอาไปแชร์ได้เลย พอมีเพื่อนๆเข้ามากดที่ลิงก์ของเราตัวนี้เราก็จะได้ค่าคอมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะผมขั้นตอนที่สี่นั่นเองเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการแปลงลิงก์นะครับจากสินค้าที่ไม่มีในส่วนของ Lazada Affiliate นั่นเองปรากฏว่าสินค้าที่เราอยากขายนะครับ มันไม่มีในนั้นครับ เราสามารถเอาสินค้านอก Affiliate นะครับ มาแปลงเพื่อแชร์นะครับ รับรายได้ต่อไปนะครับผมขั้นตอนแรกครับผม ให้เพื่อนๆไปกดที่แอป Lazada ครับผมตัวนี้ แล้วไปกดที่บัญชีของฉันนะครับ ไปกดคำว่า Last Affiliate ครับผม พอเพื่อนๆกดที่ Last Affiliate เรียบร้อยนะครับ เราไปบางทีนะครับผมเราไปค้นหานะครับ มันไม่มีสินค้าที่เราอยากขาย อันนี้เราสามารถ back กลับไปหน้าแรกคือหน้าหลักของ Lazada นะครับผม พอเรากลับมาหน้าแรกนะครับผม ในส่วนของสินค้าที่เราอยากขายนะ กรณีที่ในส่วนของ Lazada Affiliate ไม่มีสินค้าที่เราไป search นะครับผมกรณีนี้ให้เพื่อนๆนะครับผมมาค้นหานะครับในส่วนของตัวสินค้าในหน้านี้เลยเพื่อนๆยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขายหมวกสักอันหนึ่งเพื่อนๆผมกดเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะเห็นในส่วนของตัวสินค้านะครับ ให้เพื่อนๆกดเปิดรูปไฟล์ใหญ่มาก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับผมแคปรูปครับผมแคปรูปอย่างเงี้ยแคปรูปอย่างนี้ครับผม แคปไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปแคปในส่วนของลูกค้าที่สั่งซื้อแล้วให้ดาวร้านค้าอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆนะครับผมแคปอีกหนึ่งภาพนะครับในหน้านะครับผมที่มีนะครับลูกค้าให้ดาวทางร้านค้านั่นเองเพื่อนๆพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับผมคลิกที่จุด สาม จุดด้านบนขวานะครับ แล้วกดคำว่าแชร์ครับผม แล้วกดคำว่าคัดลอกข้อมูลก่อนเพื่อนๆพอได้งี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปตัดภาพก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตัดภาพกันก่อนนะครับ ตัดให้เป็นในส่วนของสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เพื่อนๆจะได้ในส่วนของไฟล์รูปภาพนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมพอดีเป๊ะเลยเพื่อนๆเราตัดอย่างนี้เลยเพื่อนๆอ่าตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับผมนี่อย่างนี้เลยเพื่อนๆเราก็จะได้ในส่วนของไฟล์ภาพนะครับมาเรียบร้อยนะครับ แล้วเราไปที่ในส่วนของตัว Facebook ครับที่เราจะขายนะ เราก็ติ๊กที่หมวกของเรารูป สอง อันเมื่อกี้ที่เราแคปมาแล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็ไปกดที่ลูกค้าให้ดาวนะครับ กดถัดไป แล้วเพื่อนๆนะครับผมที่เราคัดลอกนะครับในส่วนของรายละเอียดสินค้านะครับ กดแชร์ กดคัดลอกข้อมูลครับผมเอาข้อมูลมาวางก่อนเพื่อนๆเอาข้อมูลมาวางครับผมอ่าอันนี้คือการเอาข้อมูลมาวางเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่สองคือให้เพื่อนๆกดคำว่าแชร์อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็กดคำว่าลิงก์ครับผม กดลิงก์เรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆ back กลับครับผม back กลับไปหน้าแรกครับผม แล้วกดคำว่าบัญชีของฉันนะครับ แล้วกดคำว่า Lazada Affiliate นะครับ เพื่อเราจะเอาลิงก์เนี่ยเอามาแปลง เอามาแปลงในส่วนของตัว Lazada Affiliate เพื่อเราจะเอาไปแชร์แล้วได้ค่าคอมนั่นเองเพื่อน กดที่มุมบนนะครับ บนขวารูปกลมๆ เป็นรูปโซ่นะ รูปโซ่ด้านบนครับผม แล้วให้เพื่อนๆเอาลิงก์มาวางครับผม ลิงก์หมวกเมื่อกี้ แล้วกดยืนยันครับ แล้วกดนะครับผมคัดลอกลิงก์เพื่อนๆ กดคัดลอกลิงก์มาครับผม แล้วให้เพื่อนๆวางนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆวางได้เลย อ่า พอวางอย่างนี้เรียบร้อยนะครับผม เวลาเราโพสต์เราก็กดโพสต์ไปนะครับ เวลามีลูกค้ามาสั่งผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันเอาลิงก์เนี่ยโดยตรงจาก Lazada Affiliate เนี่ยเอามาแชร์เหมือนกันเป๊ะเลยเพื่อนๆ วิธีแบบมันต่างกันนิดนึงคือเพิ่มขั้นตอนมานิดนึงคือการเอารายละเอียดมาก่อน แล้วเอาในส่วนของตัวเอาลิงก์มาแปลงครับผมที่ Lazada Affiliate ในส่วนของตัวนี้เราก็สามารถที่จะขายนะครับในส่วนของสินค้าที่เราอยากขายได้นั่นเองเพื่อนๆพอเราขายได้จำนวนเยอะเราก็ได้ค่าคอมเยอะตามไปนะครับ กรณีที่เราจะเอาไปขายที่อื่นนะครับที่ YouTube เนี่ยให้เพื่อนๆ Copy หน้านี้มาเลย Copy มาเรียบร้อยเข้าที่ในส่วนของตัว YouTube นะครับ กดคำว่าบวกเพื่อนๆ กดคำว่าโพสต์ครับผม แล้วก็เลือกรูปภาพเพื่อนๆ รูปภาพนะครับผมที่เรา ตัดมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับผม พอกดถัดไปเรียบร้อยนะครับ ให้กดไปอีกหนึ่งรอบครับผม แล้วกดวางที่ข้อความนะครับ เราสามารถวางนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิป YouTube เราสามารถเอาไปวางใต้ในส่วนของคลิปได้ครับผม แล้วปักหมุดเอาไว้ทั้งบนสุด ในส่วนของตัวรูปภาพนิ่งอย่างนี้เราก็สามารถโพสต์ได้ในส่วนของตัวสินค้านะครับ ถ้าเกิดมีลูกค้ามาเจอนะครับผม ในส่วนของลูกค้ามากดสั่งปุ๊บ เราก็จะได้ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นอีกหนึ่งทางครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube Facebook เราสามารถทำด้วยตัวเองนะครับ ผ่านมือถือได้ง่ายๆนะครับสำหรับการแชร์ลิงก์เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะครับผม อันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่อยากจะหัดทำนะครับ Lazada Affiliate รู้ในส่วนของนายหน้าได้เองเพื่อนๆเราสามารถนะครับผมที่จะหาในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมเสริมได้เองเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับการแนะนำในส่วนของขั้นตอนการทำนายหน้าต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม